มา2 วันรวดเลยเหรอ มา2 วันรวดเลย โอ้งาม อ่ะพี่ไผ่มา อันนี้เก็บเอาไว้เป็น teaser ด้วยนะ เดี๋ยวอัดประวัตินะ นะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดไทยย้อนยุค บ้าน วัดจันทร์วัดโพธิ์คำก้อนเองนะครับในส่วนของชาวตลาดไทยย้อนยุคบ้านจันทร์ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ได้มาแวะเวียนการที่มาเที่ยวชมตลาดไทยย้อนยุคบ้านจันทร์วัดโพธิ์ก็ชมการแสดงรอบแรกของวันนี้กันนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวจังหวัดนะครับสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาก็จะมีงานมรดกโลกอยู่ใกล้แล้วนะครับงานก็เริ่มที่จะมี
มาอยู่ข้างบนก่อนสิลูก อย่ารีบลงไปทำไม
ในส่วนของพระนครศรีอยุธยาเองตอนนี้ก็มีน้ำท่วมด้วยนะครับใน
นี่มานั่ง นี่
บางอำเภอบางตำบลกันที่ในส่วนของบางโพงเพกันในจังหวัดอ่างทองนะครับ
นั่งอยู่แถวนี้
เดี๋ยววันนี้ในส่วนของการแสดง รอบแรกนะครับจะมีผู้ชมมากน้อยเพียงใดกันก็จะเกิดขึ้นตาม
แป้งแป้งเอ้ยมาอยู่กับน้องนี่
ขั้นเวลากันนะครับ เขาบอกว่า ถิ่นวีรชนคนกล้า ผู้ราพระนอน งามกระของช่อนไม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี นี่คือสมบัติของชาวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีเป็นจังหวัดเล็กๆมี 43 ตำบล 364 หมู่บ้าน 2 เทศบาลเมือง 6 เทศบาลและ 33 อบต.มีพื้นที่ใช้สอย 500,000 กว่าไร่มีประชากรทั้งชายและหญิง 200,000 กว่าคน มีวัดวาอาราม 178 แห่ง มีด้วยกัน 6 อำเภอ ไม่ว่าอำเภอเมือง อำเภอพรหมบุรี อำเภออินบุรี อำเภอท่าช้าง อำเภอบางระจัน และอำเภอค่ายบางระจันที่ท่านนั่งอยู่ณขณะนี้กันนะครับ ตอนนี้คือจังหวัดสิงห์บุรี ฝั่งนู้นคือจังหวัดอ่างทอง มีแม่น้ำคือคลองบ้านระจัน 259 ปี 259 ปี คนบ้านระจันได้ปกป้องผืนดินเกิดยิ่งชีพ ให้ลูกหลานได้มีที่อยู่ที่กินที่อาศัย ทุกวันนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่การแสดงจะเกิดขึ้นนักกายวาจาอาจจะไม่สุภาพประการใด แม่พ่อไปเจอตัวอะไรเคาะกระเป๋าตังค์ใหญ่เลยวะเนี่ย นี่นะแม่เชื่อไหมพ่อเชื่อไหมไอตัวที่แม่เคาะอยู่น่ะ มันนอนใต้ต้นนั้นเนี่ย มันสามารถปีนขึ้นไปได้ จริงๆ ต้นโน้นนะต้นก้ามปูที่แม่นั่งอยู่ และมันน่กระโดดกันเชียงมาเลยนะถ้ามีแผ่นกระต่ายลงมา ความที่มันเก่ง มันปีนได้ พร้อมไหม พี่ไผ่เตรียมเพลงไหม ลมเย็นไหมลูก เย็นไหม เอาแบบนิ่งๆนะเอาให้มันนิ่งเลย จะดีไป นะครับท่านใดที่จะชมการแสดงรอบแรกของนี้ก็สามารถจับจองพื้นที่ได้แล้วนะครับ เรียนเชิญเจ้าขาท่านใดที่จะชมการแสดงรอบแรกของนี้เรียนเชิญเจ้าขาท่านใดที่จะรับชมการแสดงรอบแรกของนี้ท่านสามารถจับจองพื้นที่ได้เรียนเชิญเจ้าค่ะ